ไปเอาอะไรกับคนอย่างกามิน เมื่อวานผมโชว์ให้แล้วนะ บินใบละล้านกว่า นะฮะใบละล้านกว่า มาหิวตอน5 ทุ่ม คุณจ่ายให้ใครเอ้า ก็จ่ายให้คนที่อยู่กับเขาไงเราจะจ่ายให้ใครจะจ่ายให้เขาได้ไงเราเขาเป็นคนต่างชาติ เขาจะไปเอาเข้าบัญชีอะไรเรา ก็จ้างก็หยุดจ่ายที่เขาไง เวลาจ้างไม่ต้องมานั่งถามว่าจ่ายให้ใคร ก็เขารับงานใครรับงานก็จ่ายคนนั้นแหละ ก็ผมก็บอกแล้วไงว่าครั้งละล้าน ก็ตามสภาพที่เห็นน่ะยังจะมาถามว่าไลฟ์กี่คนก็เขามากี่คนน่ะก็ผมก็บอกว่าจ่ายให้เขา2 คน เขาเป็นคนต่างชาติเขารับเงินได้ไหมล่ะ ตลกก็ผมบอกแล้วไงว่าผมจ่ายให้ล้านหนึ่ง ผมจ่ายให้ล้านหนึ่งเขาจะแบ่งกันไงผมไม่ทราบแต่ผมจ้างจริงๆล้านหนึ่งค่าตัวเขาอะ เลอะเทอะไปได้ เลอะเทอะไปได้ ก็ผมก็พูดยังไงผมก็พูดเหมือนเดิมอะ จ่ายเขาไลอะทั้งคู่อะครั้งนึงเป็นล้านค่าตัวเขาอะ ผมก็พูดอย่างนี้มาตั้งแต่แรกไงผิดตรงไหน มันผิดตรงไหน แล้ว มันผิดตรงไหน มันผิดตรงไหน เขาจะมาเล่น รีบกลับเกาหลีไปเลยอย่าทำมาเล่นลิ้นเลย ทำเป็นหัวหมอไปได้ก็ไม่ได้จ่ายให้เขาเอากันแน่นอน ก็ แกอยู่ภายใต้บริษัทอะไรแกรับงานก็ต้องจ่ายเงินบริษัทนั้นมันจะมาจ่ายให้แกได้ไงล่ะ เพอเจอร์ แกอยู่ใต้บริษัทแฟนแกเขาก็รับเงินดิแกเป็นคนต่างชาติ แกจดทะเบียนด้วยตัวแกเองไหมล่ะแกไม่ได้จดแกวางบิลด้วยตัวแกเองไหมล่ะแกก็วางไม่ได้ แกเปิดบัญชีบริษัทด้วยตัวเองไหมล่ะแกก็ทำไม่ได้ ถ้าจะกวนตีนอย่างเงี้ยกลับประเทศไปเลย ทุกคนเรามากดน้ำพริกกันก่อนกลับประเทศไปเลย ไม่ควรให้เหยียบแผ่นดินไทย จะไปไหนก็ไป ไม่ต้องบอกไม่ดูหรอกกูบล็อกให้เลยเดี๋ยวกูบล็อกให้มึงปัญญาอ่อนบ้าของบ้าเปล่า อ่ะกูช่วยบล็อกให้ บล็อกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปไหนก็ไป ทุกคนรีบไปกดน้ำพริกกันก่อนเร็วอุดหนุนน้ำพริกก่อน ก็จริงก็พูดจริงก็ให้ดูบิลใบเสร็จมาตั้งแต่แรกก็จ้างเขาอะ คำว่าเขามันก็เวลาเขาไลฟ์เขาก็ไลฟ์คู่ไหมล่ะ เขาก็ไลฟ์คู่ เขาก็ไลฟ์คู่ไลฟ์คนเดียวเป็นเหรอ ขายได้เหรอ เขาก็ไลฟ์คู่ก็บอกแล้วไงจ้างเขาคู่หนึ่งเนี่ยแพงสุดจนถึง1 ล้านน่ะ ก็1 ล้านน่ะแล้วเขาก็ไลฟ์2 คนน่ะ มันผิดตรงไหนวะ อย่ามาเล่นสมบัติสำนวน แล้วก็จ่ายเงินใคร นี่อย่ามาตลกถ้าพูดอย่างนี้ไปไกลๆออกนอกประเทศไปเลยไป ทุกคนกดตะกร้าแล้วชำระก่อนเร็วให้กำลังใจคนไทยด้วยกันเองออกนอกประเทศไปเลย เป็นคนต่างประเทศมาเปิดบริษัทเองคนเดียวได้ไหมล่ะ กฎหมายมันให้ไหมล่ะแล้วมาแบบชั่วคู่ชั่วยาม ได้ไหมล่ะ เปิดบัญชีได้ไหมล่ะ งงถ้าพูดจาแบบนี้ไม่เคารพกฎกติกาจะไปไหนก็ไปเหอะ พอได้เงินแล้วทำเป็นปากแจ๋ว ทำเป็นปากแจ๋วทุกคนกดตะกร้าก่อน จะฟ้องคนไทยก็ฟ้องไป ถูกไหมที่ผมพูดถูกไหมถ้าที่ผมพูดถูกกด1เร็วๆกด1ก็พูดอย่างนี้มาตั้งแต่แรกก็จ้างเขาหมายถึงใครอะเขามันก็ต้อง2 คนเนี่ยมันจะมายืนคนเดียวได้ไงหรอ มันก็เห็นอยู่อะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะมันก็เห็นอยู่อะจ้างเขาคือใคร แล้วยังไงต่อ เราจะบอกโอนเงินให้ใครอย่ามาถามทำไมล่ะก็เขามอบอำนาจให้บริษัทนี้เป็นคนขายงานและรับเงินผ่านบริษัทนี้แล้วจะให้ตอบยังไงอีกโอ้ยบ้าบอไปกันใหญ่แล้ว กลับมาไลฟ์ได้แล้วทุกคนไปกดตะกร้าแล้วชำระให้กำลังใจหน่อยไม่งั้นไม่เอาถ้าพูดจาแบบนี้ไม่คุยด้วย ไปพูดที่อื่น อย่าพูดอย่างนี้กับคนไทยที่มีพระคุณ แล้วถ้าจะฟ้องคนไทยฟ้องเลย แล้วถ้าจะฟ้องคนไทยฟ้องเลย ถ้าจะฟ้องคนไทยรีบฟ้องเลย รีบฟ้องเลยแล้วถ้าจะฟ้องผมก็ฟ้องเลยรีบๆเข้าอย่าช้า สั่งแล้วนะครับขอบคุณนะครับ ฟ้องเลยอย่าช้า น้ำพริกเก็บไว้ได้6 เดือนครับ ฟ้องเลยอยากฟ้องผมฟ้องด้วย อยากฟ้องใครฟ้องให้หมดอย่าช้านะอย่าขู่ต้องฟ้อง มา ฟ้องเลย จะฟ้องใครฟ้องเลย ฟ้องในฐานะอะไรอ่ะฟ้องในข้อหาอะไร ฮะ ทุกคนตะกร้ากลับมาแล้วเร็วกดตะกร้าแล้วชำระก่อน เร็วๆกดตะกร้าแล้วชำระก่อนนะครับฟ้องในข้อหาอะไร ฟ้องก่อนฟ้องมา อย่าลืมนะฟ้องมาก็ฟ้องกลับได้ อย่าลืมนะ ฟ้องมาก็ฟ้องกลับได้ ฟ้องมาก็ฟ้องกลับได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าฟ้องเท็จเมื่อไหร่ก็ อาญานะ บานเลยนะความผิดจะบอกไว้ก่อน ฟ้องมาเลย ทุกคนไปกดตะกร้าก่อน อยากให้ฟ้องจังเลยอ่ะ จะได้รู้ว่ามีผิดข้อหาอะไร ศาลเขาไม่ได้รับฟ้องคนคนเดียวนะเขารับฟ้องทุกคนเพราะฉะนั้นเขาก็รับฟ้องพวกผมได้เหมือนกัน ทุกคนเร็วขอบคุณนะครับ มาน้ำพริกเหลือ189มา อ้าว หนูเพิ่งเปิดใจทานน้ำพริกอร่อยขอบคุณนะครับบอกแล้วไงเราเน้นของที่อร่อยมีคุณภาพมีคุณค่าน้ำพริกปลาสลิดอันนี้น้ำพริกหนังไก่กรอบนะน้ำพริกหนังไก่กรอบ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันจบกันไปนานแล้วไม่ใช่เหรอเขาก็กลับประเทศเขาไปนานแสนนานแล้วไม่ใช่เหรอเขาทะเลาะกับแฟนเก่าเขานู่นนี่นั่นนะฮะจนอิเล็กเขกขักก็จบไปแล้วไม่ได้จบไปแล้วก็จบไปเถอะมันนานมากแล้วมาหาพระแสงของเงาอะไรกันอีกล่ะ ตลกขบขันนะ นะฮะ เราจะมาปฏิเสธก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องจริงผมเป็นคนที่แบบถ้าคุณไม่ยอมรับเรื่องจริงคุณไม่ต้องคุยกับผม ก็มันเป็นเรื่องจริง คำว่าจ้างทุกคนก็เข้าใจในความหมายเพราะมันมีให้เห็นอยู่แล้วในอดีตว่าผมจ้างคำว่าจ้างคือจ้างอะไรมันก็หมายถึงทั้งสองคนทำงานด้วยกัน ถึงแม้ถ้าเป็นคนเดียวผมก็ไม่จ้างพูดไม่รู้เรื่องจะจ้างได้ไง มันก็ต้องทำงานคู่กันกับแฟนเขานั่นแหละ มันก็ถูกต้องตามนั้นแล้วที่ผมพูดก็ตามนั้น แล้วส่วนจ่ายเงินน่ะมันก็ต้องจ่ายตามที่เขา ร้องขอให้จ่ายผ่านใครเพราะเขาไม่มีปัญญาหรอกจะมาเปิดบริษัท ด้วยชื่อตัวเองทำธุรกรรมด้วยชื่อตัวเอง นะมันต้องจดทะเบียนมันต้องใช้เวลาแล้วต่างชาติทำไม่ได้หรอก แล้วเขาจะมาเปิดบัญชีให้ผมโอนเงินเข้าบัญชีมันก็เป็นไปไม่ได้ก็เขามอบลิขก็เขามอบสิทธิ์ให้กับ บริษัทเนี้ยชาลีมิวสิกอ่ะเป็นคนเรียกเก็บเงินแทนก็จบ ตามนั่นแหละ กฎหมายมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เหมือนตอนนี้ใครจ้างอิงฟ้าวราหะ ก็ไม่ได้จ่ายเงินให้อิงฟ้า บาทหนึ่งก็ไม่ได้จ่ายจ่ายให้บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนทุกงาน ใครจ้างชาลอตก็ ไม่ได้จ่ายชาลอต ใครจ้างอุ้มก็ไม่ได้จ่ายอุ้มใครจ้างมีนาก็ไม่ได้เคยจ่ายให้มีนามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนแต่การจ่ายให้มิสแกรนด์มันคือจ่ายให้ใคร ก็คือตามกรอบขอบเขตของการทำงานการมี contract มันก็คือการจ่ายให้ตัวศิลปินถูกแล้วแต่จ่ายผ่านบริษัทนี้มันก็ถูกแล้วอะ บอกกามินไปเรียน เรื่องหลักการมาก่อนไป เรียนเรื่องหลักการมาก่อน ก็คุณมอบอำนาจให้เขาเป็นคนรับเป็นคนจัดงาน นะฮะเป็นคนติดต่องานเป็นคนประสานงานเป็นคนหางานเป็นคนรับงานเป็นคนเรียกงานเป็นคนจัดค่าตัว และก็มีหน้าที่รับเงินคุณมอบอำนาจให้เขาแบบชัดเจนหมดทุกอย่างแล้วคุณจะมาโวยวายทำไม ผู้จัดการคุณชื่อคุณปูคุณจะมาจัดการทำไม คุณจะมาวุ่นวายทำไมคุณจะมาติดต่องานเองเหรอขายงานเองเหรอ นะ เรียกค่าตัวหรือเรียกเงื่อนไขเองเหรอวางบิลเองเหรอมันก็ไม่ใช่ไงคุณเข้าใจไหมมันก็ถูกแล้วว่าศิลปินเขาก็มีตัวแทนทุกคน คุณก็มีตัวแทนก็คือ ชาลีไงตอนนั้นชาลีผู้ซื่อสัตย์ของคุณไงนึกออกไหม นั่นแหละอย่าเพ้อเจ้อ แนะนำให้กามินหุบปาก สงบเสงี่ยมแล้วไปเที่ยว ไปตลาดน้ำไปวัดไปนู่นไปนี่เสร็จแล้วกลับบ้านไปพักผ่อน ทุกคนกดน้ำพริก I love TikTok I love TikTok น้ำพริกคนละกระปุกนะครับจาก299วันนี้เหลือ189ลดให้110 บาท จัดไป นะฮะ ลดให้110 บาทจัดไป110 บาทจัดไป จัดไป110 บาท หยวนหยวน อย่ามาเล่นสำนวนว่าไม่ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวบอกให้อิงฟ้าไปบอกตั้งแต่ทำงานอยู่ทำงานกับผมมาเนี่ย2 ปีครึ่งกับ3 ปีละ2 ปีครึ่งให้อิงฟ้ายังไม่ได้จ่ายเงินอิงฟ้าเลยตั้งแต่2 ปีที่แล้ว มีใครเขาพูดกันแบบนี้บ้าง จ่ายให้ Miss Grand International จำกัดทุก ยอดก็ถือว่าจ่ายให้อิงฟ้าเรียบร้อยแล้ว เข้าใจไหม เข้าใจไหม ใครจะชอบใครจะรักก็รักไปเถอะไม่ได้ว่าแต่อย่ามายุ่งกับพวกผมอย่ามายุ่งกับผมแล้วอย่าพูดจาอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วอย่าเหยียดหยามคนไทยอย่าหมิ่นเหม่คนไทย อย่ากรรโชกคนไทยอย่าขู่คนไทยแค่นั้นแหละ มีปัญหาในครอบครัวไปตีกันเองระหว่างแฟน นะฮะแล้วก็อย่ามาพูดในสิ่งที่ตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเท็จจบ แต่ถ้ายังไม่จบอยากจะฟ้องใครฟ้องไปเลยฟ้องคนไทยไปเลยเชื่อผมฟ้องไปเลย จะฟ้องใครอยากฟ้องฟ้องไปเลยบอกมาเลยจะฟ้องผมก็ฟ้องมาสมมุติถ้าอยากฟ้องผมก็ได้ ก็ฟ้องมาเลย ก็ฟ้องมาเลยไม่รู้จะฟ้องในข้อหาอะไรก็ฟ้องมาเถอะอยากฟ้องอะไรก็ฟ้องมา พูด แล้วก็ฟ้องมา แต่อย่าลืมนะ ศาลเขาไม่ได้มีเอาไว้ให้ฟ้องฝ่ายเดียวใครฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับผมไม่เริ่มกับใครก่อนแต่ถ้าใครซัดผมก่อนผมก็ซัดกลับ ใครฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับใครฟ้องมาแล้วไม่จริงแล้วเท็จผมฟ้องกลับ 2-3 เท่าเลย บอกไว้ก่อน เร็ว เร็วเร็ว เฮ้ยเราต้องรักประเทศเราใครไม่รักก็ช่างเขาเป็นสิทธิ์ของเขา ใครจะไปรอรับก็เรื่องของเขาใครจะเป็นสาวกใครจะไปนั่งกับพื้นใครจะไปหมอบกราบอะไรก็เรื่องของเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาผมไม่ว่า นะแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของผมเหมือนกันและสิทธิ์ของคนอื่นเหมือนกันที่เขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร นะฮะ บาย มาถึงก็หาแสงใส่ตัวอยู่ สนับสนุนบอสอ้าวโอเคงั้นขอคนละหนึ่งออเดอร์โชว์พลัง1 2 3กดตะกร้า โอเคพอละเราอย่าไปพูดถึงเขาไม่มีค่าสำหรับเรา แต่ไม่ชอบคนที่พูดโกหกแล้ว มาหาเรื่องอะไรกับพวกเราอ่ะ ถ้าอยากแค่แถลงข่าวอยู่ประเทศเกาหลีก็แถลงได้ คนแปลเยอะแยะ อะไรอีกอ่ะจะต้อง แถลงข่าวที่นู่นก็แถลงได้ทำไมมีวัตถุประสงค์อะไรต้องบินมาถึงนี่ แล้วเวลาเข้าเมืองเนี่ยบอกเขาหรือเปล่าว่าเข้าเมืองมาแล้วจะมาแถลงข่าวอ่ะ เข้ามาแบบไหน tourist หรือเปล่า เข้ามา tourist ก็ไปเที่ยวไปวัดไปตลาดนู่น ไม่ใช่เรียกสื่อไปนั่งแถลงข่าวว่าบ้าบอ ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็วๆพรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์แบบโอ้โหมาตรฐานเลยนะ บอกเลยฮะ ซุปเปอร์ปังนะฮะพรุ่งนี้ไลฟ์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ พรุ่งนี้ไลฟ์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกคนขอคนละ1ออเดอร์ได้ไหมขอใจได้ไหมทุกคน ขอจอขอใจแล้วขอน้ำพริกราคาพิเศษผมลดให้ด้วยใจ TikTok หายไปนาน บินเงียบไปนานเลย TikTok กลับมาแล้วนะทุกคน ไปประเดิมให้ผมหน่อย น้ำพริกคนละ1กระปุก คนละ1กระปุก คนละ1กระปุกครับ ด่วนนะครับพรุ่งนี้เป็นการไลฟ์เต็มฟอร์มของผมนะฮะดูรูปแบบก่อน นะฮะดูรูปแบบก่อนนะครับ จัดมา1ออเดอร์ทุกคน